สวัสดีนะครับผม วันนี้เราพามาเดินดูเห็ดนะครับ เราได้มาเจอหนึ่งหมู่นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ มันเริ่มขึ้นครับผม แต่ดอกยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่เก็บไปนะครับผม นี่ครับดอกเห็ดครับผม เขาหลวงสุโขทัยนะครับ นี่ครับ เพิ่งเริ่มออกวันแรกครับผม เดี๋ยวเราปิดไปก่อนครับ แต่เรารอให้เขาใหญ่ก่อนครับผม ไม่รู้จะมีคนมาเก็บไปก่อนหรือเปล่านะครับ นี่ครับผม ดอกนี้สวยๆเลยครับ โอ้ ตรงนี้หอยกินไปแล้วครับ นี่ครับผม หอยกินไปแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะครับ หาใบไม้ปิดครับผม นี่นะครับ ขึ้นรอบนี่เลยนะครับผม ในป่าหญ้านี่นะครับ นี่ครับ แตกแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ เห็ดโคนใหญ่นะครับ นี่ครับผม เรายังไม่เก็บนะครับ เราจะพามาเก็บตอนดอกใหญ่ๆหน่อยนะครับ เราเอาใบไม้ปิดไว้ก่อนครับผม ฝั่งนี้ก็ขึ้นครับผม นี่ครับ ดินกำลังแตกแตกทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับผม นี่ หัวเห็ดทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ หาใบไม้ปิดๆไว้ครับ กันคนมาเห็นครับผม ถ้าเหลือถึงเราก็โชคดีไปนะครับ แต่ถ้าเหลือไม่ถึงเราก็ไม่เป็นไรครับผม ของแบบนี้หากินกันได้ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆครับ นี่ครับ ดินกำลังแตกแตกทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ที่จริงก็เก็บได้แล้วนะครับนี่ แต่เราจะรอมันใหญ่หน่อยนะครับ บ่อนเราเคยเก็บประจำครับผม เห็ดออกวันแรกนะครับ ข้างบนนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ หมู่ใหญ่อยู่ครับผม สวยงามเลยครับแบบนี้ นี่ก็ใช่ครับ โอ้โห ดอกนี้เบ้อเร่อเลยครับผม ออกไปครับ ยังดินแตกๆอีกเพียบเลยนะครับผม นี่ก็ใช่ครับ โอ้โห นี่ครับ สวยๆครับ ข้างล่างที่เราเหยียบมีบ้างหรือเปล่าครับผม ไม่ได้ดูแต่ทีแรกครับ เหยียบไปแล้วครับ ไปดูข้างบนต่อครับผม ดินแตกดินแตกนะครับ นี่ก็ใช่นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ ดินแตกๆแบบนี้ครับ เราจะงัดให้ดูนะครับผม โอ้โห ดอกอย่างสวยครับ นี่ครับท่านผู้ชม งามๆเลยครับ ปิดไว้ก่อนครับ นี่นะครับ ดินแตกๆนี่ครับ หัวเห็ดทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ครับโอ้โห นี่ก็ใช่ครับนี่ ดินแตกๆครับ นี่ครับ นี่นี่ โอ้โหสวยๆเลยครับ เห็นไหมครับผม งามครับ ไปดูข้างบนต่อครับ แถวนี้มีหรือเปล่า มาดูตรงนี้ต่อครับ ข้างบนนี้จะมีหรือเปล่า เมื่อกี้ที่เราพาดูอยู่ข้างล่างทางนู้นนะครับ ใช่หรือเปล่าครับ โอ้โห ใช่ครับผม นี่ครับกำลังปิ่มๆครับผม ผมว่าที่ผมเหยียบนี่น่าจะเป็นเห็ดทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ดอกโคตรสวยครับ อวบๆทั้งนั้นครับผม ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ จะพาหากิน ตามฤดูกาลนะครับผม เดี๋ยวรอมันใหญ่เรามาแคะด้วยกันนะครับ ไงเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ณ วันนี้วันที่สามตุลาคมนะครับ เห็ดเริ่มออกวันแรกครับผม เขาหลวงสุโขทัยนะครับ บ้านด่านลันหอย ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับผม สวัสดีครับ